ก่อนไปรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามที่ช่องฟอร์ดกอกิ่ง Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กิ่งนะคะพบกับกิ่งนะคะที่ช่องฟอร์ดกอกิ่ง Channel นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นรีวิวนะคะ ที่เราเอารถลูกค้ามาแต่งเนาะก็ให้ดูว่าขั้นตอนการแต่งเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยกิ่งก็กำลังจะเอารถลูกค้ากลับนะคะ ก็แวะรีวิวนิดนึงนะคะ รีวิวชุดแต่งคร่าวๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในรุ่นนี้กิ่งมีแต่งอะไรบ้างนะคะ ไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่ๆต้องการอยากจะแต่งนะคะ เดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ มาดูด้านหน้านะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กิ่งก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้าลูกค้านะคะ เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำคาดแดงแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวรถลูกค้าเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าต้องการแต่งเป็นสไตล์แบบ อ่า สีดำตัดแดงนะคะ เป็น Black Edition คาดแดงแบบนี้เลยค่ะ หล่อๆดุๆไปเลย เป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยค่ะ ก็มาพร้อมกับไฟสี แอล อี ดี สามดวงแบบนี้นะคะ หรือถ้าคุณพี่ต้องการสนใจเป็นตัวกระจังหน้าสีไหนจริงก็ request มาได้เนาะ อันนี้จะเป็นสไตล์ที่ลูกค้าต้องการอยากจะแต่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าพลาดไม่ได้เลยค่ะ ก็จะมีส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ เราใส่ชุดกันชนด้านหน้าเป็นของ Hamer นะคะ ของ Hamer Thailand แท้เลยค่ะ ของเราแต่งเป็นชุดแต่งแท้นะคะ เป็น Hamer เหล็กแบบนี้เลยค่ะ นี่ลองเคาะดูได้เลย แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็ชุดแต่งกันชนก็จะครอบมาจากตรงนี้เลยค่ะ นี่มาพร้อมกับไฟไฟตัดหมอก แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะแหมแล้วในส่วนของด้านล่างก็เป็นห่วง มีห่วงโอเมก้าสีแดงมาให้พร้อมเลยค่ะ แบบนี้เลย กันแท้งลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ จริงๆ อันนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นสีแดงหรืออะไรก็ได้เนาะ แต่อันนี้ลูกค้าเขาอยากได้เป็นสีดำนะคะ เพราะว่ามันก็มีดำตัดแดง บางส่วนแล้วแหละอืมอันนี้ก็ดูหล่อๆเท่ๆไปเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยค่ะพี่ๆ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างกิ่งมีเสริมอะไรบ้างหล่อๆไปเลยนะคะ คิ้วล้อโป่ง ขนาด หก นิ้วสีแดงนะคะ อย่างนี้เลยแนบด้วยยางซิลิโคนตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะเข้านะคะ นี่แบบนี้เลย เป็นสีแดงทำสีเคลือบเงาแบบนี้เลยสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของชุดล้อ นะคะล้อ อันนี้เราเปลี่ยนล้อให้ลูกค้านะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟลึกนะคะ เป็นออฟลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ แบบนี้เลยเป็นแม็กสีดำแม็กแวมไพร์นะคะ ที่กิ่งรีวิวบรรยากาศในการเอารถมาแต่งให้พี่ๆดูแลเนาะเราดูรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยเป็นแม็กแวมไพร์สีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ มีหมุดสีแดงแบบนี้ทำให้ล้อดูเท่มากเลย รัดด้วยยางเนี่ยค่ะ ยาง crossleader นะคะ ตัวนี้เลยอ่า เป็นรุ่น Wild Tiger ตัวนี้นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสอง นะคะ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ยางแน่นๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย วิ่งได้ทั้งผิวขรุขระผิวเรียบสายออฟโรดห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้มีการเสริมปีกนกนะคะ ยกสองนิ้วค่ะ ตัวออปชันตัวนี้นะคะ เราก็มีเสริมไว้ให้ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เราจะใส่ในส่วนของตัวโช้คโปรเฟนเดอร์ตรงนี้นะคะ โช้คของเราตัวโช้คโปรเฟนเดอร์เนี่ย มันปรับได้ถึงเจ็ดระดับเนาะ แต่ว่าอันนี้เราปรับแค่สี่ระดับนะคะเฮ้ ดูได้เลย มาค่ะพี่เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อ อ่าหล่อๆไปเลยค่ะ สติกเกอร์สามมิติลายม้า ม้ามัสแตง เป็นสติกเกอร์สีแดงสามมิติแบบนี้เลยค่ะหล่อๆไปเลย หรือถ้าใครอยากได้ลายไหน request มาได้เลยค่ะ ไม่ชอบลายม้าชอบลายไหนชอบสีไหน ทักมาเลยมีให้เลือกหลายลายเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เราแต่งชุดแต่ง Hamer รอบคันเลยนะคะ บันไดข้างก็เป็น Hamer Hamer เหล็กแท้แบบนี้เลย Hamer Thailand ตอนนี้ก็จะมีกันลื่นให้ด้วยนะคะ เป็นพื้นหยาบแบบนี้เลยดูได้ค่ะ นี่พื้นหยาบกันลื่นออฟโรดห้ามพลาดแข็งแรงมากนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อ อ่า เหมือนกันค่ะล้อเหมือนกับที่รีวิวไปเลย แบบนี้เลยค่ะ คิ้วล้อก็เป็นสีแดง สติกเกอร์สามมิติ สีแดง อ่า นี่ค่ะ Hamer roll bar Hamer ปลายปืน นี่ ที่กำลังฮิตๆในตอนนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวตัวนี้นะคะเราจะมีไฟด้วยนะ ไฟจะเป็นไฟสีแดงติดตรงคำว่า Hamer นะคะ ของเรามั่นใจได้เป็น Hamer แท้แน่นอน ลูกค้าคนไหนสนใจรีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ ห้ามพลาด มาค่ะมาต่อด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายมีแต่งอะไรบ้างนะคะหล่อๆเลย
สภาพแต่ละคน
กันชนค่ะ กันชนหลัง Hamer แท้ King Series จากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ เป็นกันชนเหล็ก มีไฟไฟสว่างส่องทะเบียนเหมือนเดิมนะคะอ่าเวลาติดป้ายทะเบียนก็จะมีไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เวลาเข้าเกียร์ R เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีขาวตรงนี้ติดด้วย มาพร้อมกับนี่เลย ห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะตัวติดเสริมลากจูงนะคะ ลูกค้าจะลากเรือก็ไปติดเสริมได้นะคะ ไม่พอค่ะด้านท้าย มีฝาครอบท้ายนะคะ ฝาครอบท้ายกระบะ F O R D แบบเว้าโลโก้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยมันเว้าให้นะคะ ตรงกล้องมองหลังก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็เสริมด้วยอะคริลิก คำว่า Ranger สีแดงปั๊มนูนแบบนี้เลยเป็นสามมิติแบบนี้เลยค่ะหล่อๆนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างที่บอกว่าจะมีไฟไฟติดเนาะ Hamer ที่บอกว่าจะมีไฟติดนะคะ นี่จะเป็นไฟสีแดงแบบนี้เลย ตอนกลางคืนนะคะ จะยิ่งดูสวยดูเท่มากเลยนี่กลางวันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ตรงกลางก็มีติดเหมือนกันค่ะ เป็นไฟเบรกดวงที่สามสีแดงนะคะ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีขาว แบบนี้ติดมาให้เลยนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกห้ามพลาดนะคะ อยากแต่งแบบนี้รีบทักเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับชุดแต่งที่น้องกิ่งรีวิวไปนะคะอันนี้เป็นแต่ง Hamer รอบคันเลยนะคะ ติดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ เป็นสติกเกอร์ สาม ดี นะคะ พร้อมล้อ ยี่สิบ Vampire Off ยี่สิบสี่ นะคะ เสริมด้วยโช้ค Profender นะคะ แล้วก็ยกอีก สอง นิ้วนะคะ หากพี่ๆคนไหนต้องการอยากแต่งแนวนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะ อยากแต่งทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า แปด สาม หก หก สาม หรือว่า add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ให้ด้านข้างนะคะ หรืออยากจะเข้ามาคุยรายละเอียดนะคะ อย่างชัดเจนก็เข้ามาได้เลยที่โชว์รูมฟอร์ดไซม์ ดาร์บี้เจริญนครนะคะ อยู่ตรงแยกบุคโลค่ะ อี พี หน้ากิ่งจะพาไปรีวิวคันไหนนะคะ หรือโปรโมชั่นดีๆรุ่นไหนนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกรถฟอร์ดคิดถึงกิ่งไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เราดูแลให้ทุกขั้นตอนนะคะ ฝากไว้พี่นะคะ กดไลค์คลิปนี้นะคะ กดแชร์คลิปนี้ให้กิ่งด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย